ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะกับซีคอร์นะแต่วันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำ ปก YouTube Banner นะครับ ก็สิ่งที่เราต้องมีนะ แบบฮะ โอเค เมื่อกี้มันเปิดแท็บข้างล่างไม่ได้นะสิ่งที่เราต้องมีนะก็คือ2013 Blank YouTube Template นะครับ ก็เราจะแปะลิงก์อันนี้เอาไว้ให้นะทำไมต้องใช้ตัวนี้ล่ะฮะ เพราะว่ามัน ต้องใช้ในการทำงานนะ เพื่อ แบบนี้ฮะทำให้มันเป๊ะกับ การทำYouTube YouTube Banner นะฮะ ให้มันเป๊ะขนาดเท่าๆขนาดเท่าเลยนะฮะ เป๊ะๆเลยนะฮะ ประมาณนั้น อันนี้เขาวัดมาให้เรานะฮะ เป็นแบบสำเร็จรูปฮะ นะฮะ แล้วที่เห็นนะ อันนี้คือ ไอ้แถบสีเทาสีเทาอ่อนนะฮะ ก็คือจะเห็นในโทรศัพท์นะฮะ แค่ส่วนนี้เท่านั้นนะครับในโทรศัพท์ ส่วนเทาเข้ม เอ้ย เทากลางๆนะฮะ ตัวนี้นะ เป็นแบบของแท็บเล็ตนะ ในการมองนะฮะ ว่ามันจะกว้างเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็คือเดสก์ท็อปหรือว่าคอมนั่นเองนะฮะ นะฮะ สีดำนะฮะ คือเปิดเข้ามาคอมมันจะเห็นนะฮะ อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ เราจะลบอันนี้ก่อนฮะ ให้เหลือแค่2ตัวนี้ เหลือแค่เดสก์ท็อปกับทีวีเท่านั้นฮะ เรียบร้อยฮะ ปิดตาทีวีไปฮะ โอเคครับ ต่อไปสิ่งที่เราต้องมีคือ background นะฮะ background แล้วก็ฟอนต์นะครับ ส่วนฟอนต์ไปหาโหลดกันเองนะฮะผมจะไม่สอนไม่ก็จะไปสอนในภายภาคหน้านะ ส่วน background นะ เราเขียนว่า สมมติผมจะเอา แป๊บนึง purple นะฮะ purple galaxy นะเป็น background นะฮะ อย่างนี้ หรือถ้าเกิดคุณจะเอาเป็นสีแดงนะฮะ ก็พิมพ์ไปว่า red นะฮะ อะไรอย่างนี้นะ แต่ผมจะเอา purple ซึ่งโหลดมาแล้วนะฮะ ในการโหลดนะก็แค่คลิกขวา คลิกขวาให้รูปฮะ แล้วก็กด save image as นะฮะ แล้วก็จะขึ้นหน้านี้นะฮะ อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ โอเค เราก็จะมาเริ่มมาเลยนะฮะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดคุณ โหลดฟอนต์นะฮะ แล้ว import ลงมา ฟอนต์อาจจะไม่ติดก็ได้นะ เพราะว่า โปรแกรมนั้น ยังไงยังไงก็ไม่รู้นะ ก็เลย แนะนำให้คุณปิดแล้วเปิด Photoshop ใหม่นะฮะ หรือถ้าเกิดมีงานค้างอยู่ก็เซฟไว้ก่อนนะฮะ โอเค รูปเราไปไหนแล้วล่ะ อ้าว เบเบ้ไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่นี่นะฮะ แป๊บหนึ่ง ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมไฟล์ผมถึงได้เยอะขนาดนี้นะฮะ เรียนคอมนั่นเองฮะ โอเคนะ โอ้ ลืมบอกฮะ เวลาดึงนะครับ อย่าเพิ่งดึงลงมาตรงนี้นะ ไม่งั้นจะเป็นอย่างเงี้ย จะทำงานไม่ได้นะครับ เพราะ มันจะตัดไม่ได้นะฮะ มันจะทำไม่ได้หลากหลายนะฮะ ประมาณนั้น เราต้องดึงลงตรงนี้ข้างๆแถบตรงนี้ฮะ นะฮะ แล้วก็ปลดล็อกครับ ดับเบิลคลิก ตรงนี้แล้วก็กด enter ฮะ ก็จะเป็นรูปแล้ว แล้วก็ดึงมาไว้ที่นี่ ไว้ตรงโปรเจกต์ของเรานะฮะ วางให้เท่ากันนะ ให้เต็มตรงนี้ฮะ นะฮะ โอเคฮะ คราวนี้นะผมก็จะสอน ใช้มูฟกัน สอนตัดนะฮะ ตัดให้มันมีแค่ตรงนี้นะ เป็นเหตุผลที่ผมเหลือไอ้เดสก์ท็อปเอาไว้นะฮะ นะฮะ ก็จะตัดเหลือแต่ตรงนี้ ตรงนี้ก็หายไปนะฮะ นะขั้นตอนแรกครับ กดมาที่ Layer Desktop ครับ แล้วก็กด Ctrl ที่คีย์บอร์ดนะฮะ แล้วก็กด ไอ้ตรงนี้นะฮะ ไอ้ตรงที่มันเป็นรูป Desktop แถบดำนะฮะ กดไปนะ ก็จะเห็นว่ามันจะมี มัน select รูปเอาไว้นะฮะ ตรงนี้ฮะ คือถ้าเกิดเราลบตรงนี้ก็คือมันจะลบตรงนี้ไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะลบตรงนี้ฮะ ข้างนอก เราก็ไปที่ select invert ครับ นะฮะ ก็มันก็จะไป crop selection ตรงนี้แทนนะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยฮะ เอ้ย เดี๋ยว ลืม เรา ไม่ต้องแล้วฮะ ช่างมัน ไม่เป็นไร นะ คือผมจะให้มันเห็นไฮไลท์จักรวาลนี่ฮะ แต่ไม่เป็นไร ผมจะมาสอนแบบเร่งๆนิดนึง นะฮะ โอเค ในเมื่อเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ คราวนี้ก็ใส่ตัวอักษรนะฮะ ไม่ใช่ ทำ ตกแต่งแบบคล้ายๆของผมนะฮะ คล้ายๆแบนเนอร์ผม นะ เห็นไหมว่ามันจะมีเมืองอย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วก็เอารูปเมืองของเราออกมา ไม่ใช่ <laughs> หาโหลดก่อนนะฮะ หาโหลดรูปเมืองอันนี้ก่อนนะ พิมพ์ว่า New York City เอ้ย New York City PNG นะฮะ ดอทด้วยฮะ โอเค เรียบร้อยฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ แล้วก็ให้คุณกด ดาวน์โหลดไปนะฮะ แต่ว่าผมโหลดไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมหาของผมกัน โอเคฮะ ดึงมาไว้ตรงนี้ก่อนเหมือนเดิมอะ โอเคฮะ อันนี้ไม่ต้องปลดล็อกอะไม่มีให้ปลดนะ แล้วก็ดึงไปเลย นะฮะ แล้วก็ขยายตามความพึงพอใจของคุณนะฮะ โอเคฮะ พอวางตรงนี้แล้วเราอาจจะต้องมาเสียเวลา Ctrl C แล้วก็ Ctrl V อีกนะฮะ ทางที่ง่ายอีกทางหนึ่งอะคือ เลือก layer นี้ไว้นะฮะ แล้วก็กด Ctrl J นะ มันก็จะมี layer Copy ออกมานะ แล้วก็ลากมา กด Shift ไว้ด้วยนะฮะ ในเวลาลากนะฮะ มันก็จะไปตรงๆแบบนี้นะ เลื่อนขึ้นไม่ได้เห็นปะ นะฮะ หรือเกิดจะเลื่อนขึ้นก็ปล่อยฮะ นะฮะ ประมาณนั้นอะ ปั๊บ แน่ รีเล็กไป ไม่เป็นไรนะฮะ Ctrl J อีก ดีนะนิ้วยาว นิ้วสั้นนี่ คงจะไม่ไหวนะฮะ โอเคนะ เราก็จะเห็นว่า background ของผมนั้นนะฮะ สว่างเจิดจ้าไปนิดนึงนะฮะ เราก็มาที่ background ของเราฮะ นะฮะ แล้วก็มาปรับตรงนี้ฮะ ตรง normal นะฮะ ปรับเป็นอะไรก็ได้ครับ ที่เราพึงพอใจฮะ ผมจะปรับเป็น color นะครับ นี่ฮะ color เรียบร้อยฮะ ก็จะดูกำลังดีนะฮะ กำลังดีเหรอวะเนี่ย ช่างมันนะฮะ โอ้ย เอาแบบนี้ดีกว่า เข้ากันเยอะนะฮะ ทำเล่นๆนะฮะ โอเคฮะ แล้วก็ตัวหนังสือครับ คราวนี้ มา สร้าง layer ก่อนฮะ โอ้ย ไม่ใช่ สร้างข้างบนสุดสิ โอเคฮะ แล้วเราก็กดสร้างฮะ แล้วก็ใส่ชื่อของเราไปนะฮะ ผมจะใส่นามสมมุติของผมเข้าไปนะ เรียบร้อยฮะ โคยิก้าฮะ นะฮะ แล้วก็ส่วนฟอนต์นะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะ ถ้าเกิดคุณ import ฟอนต์เสร็จแล้วมันไม่ support นะฮะ ก็ให้ ปิดแล้วเปิด Photoshop ใหม่นะฮะ คราวนี้มันจะ support นะฮะ อะไรอย่างนั้นนะฮะ แล้วถ้าเกิดใครบางคนเปลี่ยนฟอนต์แล้วมันไม่เปลี่ยนนะฮะ สมมตินะฮะ เปลี่ยนจาก Air Strike เป็น Boot Shade นะฮะ เห็นไหมฮะ ว่ามันไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราไม่ได้ครอปไว้นั่นเองนะฮะ คือกด Ctrl A นะ หรือว่า On นั่นเองนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนได้ฮะ เรียบร้อย แต่ผมไม่เปลี่ยนนะ เอา Air Strike นั่นแหละดีแล้ว ไปไหนล่ะ โอเคฮะ ได้มาละ Air Strike นะแล้วก็จัดตามที่เราต้องการนะ นะฮะ อะไรอย่างนี้นะฮะ แค่นี้ฮะ เสร็จแล้วฮะ หรือถ้าเกิดเราอยากได้ตรงนี้เป็นสีด้วยก็ลองทำ ก็ทำเอานะฮะ สมมติจะเอาเป็น สีขาวแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ Ctrl J หน่อย ชิปไว้ฮะ เพื่อจะได้ตรง โอเคฮะ เรียบร้อยฮะ อันนี้สอนเพราะว่าชอบมีคนมาขอให้ผมทำ channel เอ้ย ปก channel ให้นะฮะ ด้วยความขี้เกียจนะฮะ เลยสอนเลยดีกว่า นะฮะ ให้ไปทำกันเอาเอง นะ แล้วเราก็จะเขียนไว้ด้วยก็ได้ฮะ เครดิต สมมุติเราทำให้คนอื่นอะไรอย่างงี้นะ ก็เขียนเครดิตไป เช่น เอ้ย เล็กไปปะ โอเค เครดิต อ้าว ตัวหนังสือเปลี่ยนนี่แหละ แป๊บนึงนะฮะ โอเค ช่างมัน ผมลองอะไรเฉยๆนะ อะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ลูกเล่นตรงไอ้ตัวเนี้ย ตรง background ตัวนี้นะฮะ นะ คุณก็ ใช้ gradient ก็ได้ฮะ นะ ใช้ gradient เดี๋ยว มันยังไม่เป็น layer ฮะ มีวิธีนึงฮะ ทำให้มันเป็น layer ครับ ถึงจะทำได้ นั่นก็คือ มาที่ layer ตัวนี้ฮะ layer เปล่า แล้วก็กด Ctrl นะ แล้วก็คลิกที่ layer นี้ฮะ แล้วก็คลิกขวา จะเห็นว่าจะมี merge layer ฮะ โอเค แค่นี้มันก็จะเป็น layer แล้วฮะ คราวนี้เราก็กด Ctrl แล้วก็กดตัวนี้ฮะ แล้วเราก็ใช้ gradient ได้แล้ว ถ้าเกิดพูดเร็วไปก็ sorry ฮะ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ เราเลือกด้วยฮะ จะเอาแถบสียังไงฮะ สมมุติฮะ แถบสีแบบนี้ อึ๊บ นะฮะ อะไรอย่างเงี้ย ก็สวยๆงามๆฮะ Control D ครับ Deselection โอเค แล้วก็ข้างบนฮะ อันไหนวะเนี่ย โอเคฮะ ก็ merge ซะ merge มันซะ นะฮะ โอเค เรียบร้อยฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ก็แบบพอประมาณนะครับ ดูแบบเรียบหรู แต่ถ้าเกิดคุณจะทำให้มันดูดีกว่านี้ก็เอาตัวหนังสือตรงนี้นะ ให้ติดกับ เมืองนะฮะก็จะดูสวยกว่านี้นิดนึง นะฮะ โอเคเขียนแค่นี้นะฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะฮะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ผมจะมาสอนนะฮะ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดผมพูดเร็วไปก็ รีดูเอานะฮะ <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะฮะเพราะว่า ตื่นเต้นนะฮะไม่เคยถ่ายอะไรแบบนี้นะฮะโอเค ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ YouTube Bank เอาไว้ให้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ